ถามว่าวันนี้ เราอยู่ในบรรยากาศหรืออยู่ในสังคมที่มันส่งเสริมให้เราเกิดพลังบวกหรือเกิดกำลังใจที่อยากจะทำงานหรือไม่ บางครั้งเนี่ยเราอยากทำโคกหนองนาเราอยากทำธุรกิจเราอยากทำอาชีพนั้นอาชีพนี้เวลาที่เราจะปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาคนรู้จักเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่คนรอบข้างแต่ทุกคนเขาไม่ได้มีมุมมองความคิดหรือไม่ได้มีโลกทัศน์วิสัยทัศน์ที่กว้างเวลาเราไปปรึกษาค่อนข้างที่จะได้คำแนะนำเชิงลบมันทำให้เราหมดกำลังใจในการที่จะเดินต่อ มันจะเกิดคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยจะทำไปทำไมเนี่ยเมื่อเราอยู่ในบรรยากาศที่มันไม่ส่งเสริมให้เราทำงานได้เราจะทำยังไงล่ะที่เราจะไม่อยู่ในบรรยากาศแบบนี้เพราะยิ่งอยู่มันจะทำให้เรารู้สึกหดหู่ใจและทำให้พลังที่จะออกไปทำงานมันจะน้อย